ฮายาขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่อยู่ผมลินเซโตในเกม Company of Heroes สอง Ardennes Assault โอเคก็จะคือที่แบบห่างหายจาก channel เขาแบบคือหายสับสนจาก channel ไปนานนี่มันมีเหตุผลอยู่นะ คือประมาณว่ามันผมก็ไม่ไม่ได้ยุ่งครับคือไปบนเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะ นี่คือเหตุผล เดี๋ยวจะ เอ่อ เอ็ม สามหก Jackson Thai Destroyer อ๋อ อืม ตรงไหนวะ อยู่ในโฮเฟนซีฟโอ้โห ตรงนู้นเลยหรือ อืม mission นี้หรือ ไป link up กับ ถ้าจะ link up อะพลโล่มันจะได้เปรียบกว่ามั้งได้ทำเดี๋ยวเอา Ranger นี่แหละ ไป Ranger เดี๋ยว up up อะไรก่อนแป๊บนึง up ของก่อน ไปลดกระสุน ได้ปกติมันราคาเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง เอออันนี้ เอาให้มันถูกๆ ไป Ranger ไป โอเค โฮเฟเลฟ โฮเฟเลฟไรมันถูกตั้งอยู่ในทาง ทางหลวงหลักระหว่างบอสตองแล้วก็ไรส์ที่นี่เป็นเมืองที่เป็นแบบว่าจุดยุทธศาสตร์ ซึ่งหากที่หากพวกเราสามารถยึดมันได้ พวกเราจะให้แบบว่า อ่าให้พวกเสบียงนั้นน่ะเข้าสู่อาร์เดนได้ หากมันตกอยู่ในไม่ใช่ดิ ตอนนี้มันตกอยู่มือของ อ่ากองพันยานเกราะที่สิบห้าที่กำลังเปิดการโจมตี แต่พวกเราตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่จะสามารถอ่าแบบว่าให้พวกมันจ่ายกลับได้แล้ว พวกเราจะต้องไปเชื่อมต่อกับกองร้อยที่หนึ่ง จากทางเหนือ เมื่อแบบว่าประสานกันได้แล้ว กองทัพของพวกเราจะบุกเข้ายึดเมืองแล้วก็จัดการในพวกเยอรมันที่อยู่ระหว่าง hammer แล้วก็ไม่ใช่ดิอยู่ระหว่าง ค้อนกับที่ตีเหล็กเหรอ เป็นศัพท์แสลง เหรียญนี้จะขึ้นอยู่กับว่าคุณเร็วเท่าไหร่ที่ฮะ อ่า ว่าคุณจะยึดไปอาร์ตี้กันได้เร็วเท่าไหร่ใช่ไหมไปดูสถานการณ์ก่อน
Brass just sent this down the chain.
เออไอ้นี่มันเป็นคำไอ้นี่อีกแล้วแสลง
Fairly straightforward plan.
เออมันเป็นแผนที่ว่า มี ยุทธศาสตร์หรือ เออ
But it ain't.
แต่ว่ามัน พวกเยอรมันนั้น
Germans got their best up against us.
อ่ามันโจมตีพวกเราอยู่
First Army is to our north.
กองทัพที่หนึ่งนั้นอยู่ทาง เหนือ
Push down toward
แล้วก็พวกเขาจะพยายามลงมาหาพวกเรา
us. We come up from the
พวกเราจะขึ้นไปจากทางใต้เพื่อไปเจอกับว่าพวกเขาในใจกลาง
south and meet
และนั่นแหละคือเมืองอาโฮเฟนไนส์
right in the town of Houffalize.
ฮูฟาลีน
We track the Krauts
อ่าพวกเราติด อ่าพวกเราอ่าพวกเราติดไอ้พวกคราวระหว่างแฮมเมอร์ไอคอร์สแล้วก็ พีตีเหล็กว่ามันคืออะไรวะนี่แฮมเมอร์ไอคอร์สกับพีตีเหล็ก
between a hammer
บททุกอย่างที่มัน
and an anvil.
อยู่ใน ระหว่างทาง
Crush everything in between. Use their own pincer
ใช้ อะไรเนี่ย Princess Movement ใช้การเคลื่อนที่เหรอ
movements against them.
เพื่ออ่าเข้าปะทะพวกมัน ไป คือแปลกากๆต้องขอไปคือไม่ไม่ได้ไม่ได้แปลมาอะไรมานานอะไม่ได้แปลอะไรมานานตั้งห้าหกวันแล้วเนี่ย ไปตั้งบูธเซิร์ฟญี่ปุ่นมา War Thunder ก็ไม่ไม่ได้เล่นตั้งอัปเดต patch ครั้งครั้งใหญ่มา คอมที่บ้านอัพไม่ไหวหนึ่งกิกกว่าต้องยกโน้ตบุ๊กไปอัพที่อื่นครับ ตอนนี้ยังไม่มีเวลายกไป แล้วคือถ้ามันเกิดอาการเสียงเป็นเพี้ยนนึงก็ขออภัยเนี่ยเพราะว่า หูฟังผมที่มันอันใหม่เนี่ยมันรับเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แต่ใช้ให้ใช้หูฟังโทรศัพท์มันก็ยังยังไงอยู่อ่ะ ก็เลยต้องเอาอันนี้มาใช้เสียงมันอาจจะผมผมอาจฟังเสียงเบาแต่คนอาจจะมาเสียงดังก็ขออภัยนะรีเสียงเอา
When the Germans rushed into the Ardennes, they effectively split the Allied forces in half.
เมื่อพวก เยอรมันบุกเข้าสู่อาเดนพวกนั้นมีประสิทธิภาพ ในการกระจายตัวมากกว่าพันธมิตรครึ่ง หนึ่ง ตอนนี้ กองทัพจากทางเหนือและทางใต้กำลังสู้กันเพื่อเชื่อม
Now, Army North and South are fighting to reconnect.
แนวใหม่ พวกเขา สู้เพื่อที่จะเชื่อม
Their aim is to meet in the town of Houffalize,
แนวกันในเมืองที่ชื่อว่าแฮฟเฟเรน ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางของการบุกของพวกเยอรมัน
which lies right in the middle of the German advance.
ในทางเหนือกองกำลังที่หนึ่งจะเข้าปะทะกับพวกศัตรูในสมรภูมิที่บ้า
Army has engaged the enemy in fierce battle, while their counterpart in the south rushes to join the fray.
คลั่ง ในขณะที่พวกนั้นกำลังโจมตีสวนกลับกอง กำลังของทางใต้ก็จะ เข้าไปช่วยสู้
All right, Fox.
โอเคฟร็อก
Our task is to join forces with the first.
กองทัพ ของพวกเราต้องไปหากองกำลังที่หนึ่ง
They're trying to advance into Houffalize from the north.
พวกเขาพยายามที่บุกเข้า สู่ฮอฟฟรีจากทางเหนือ พวกเรา จะต้องมุ่ง
We gotta head into the town center and meet up with them there.
จากทางใต้นี้ ไปไปใจกลางแล้วเจอพวกเขาที่นั่น
Once that's done,
เมื่อ สำเร็จ
all we gotta do is clean the Krauts out of the area.
พวกเราจะเคลียร์พวกเขาจาก area นี้
Germans have artillery hitting the first.
เยอรมันมี arty อยู่ที่นี่เนี่
We pinpointed the location.
ย
Get some men over there and try to capture the emplacement.
เราจะเอาเจอ ตำแหน่งแล้วเอามันซะ แล้วก็ ยึดมัน
We can turn their guns right back on them.
พอจะสามารถเปลี่ยน ปืนนั้นยิงกับพวกมันได้
Let's move out.
โอเค ไป link up กับกองอากองทัพที่หนึ่ง
Watch your spacing. Follow me.
อ้าวยังไม่ได้บอก arty เลยอ๋อบอกกับตำแหน่งโอ เคไป
Point men out. Let's move.
เก็บบาซูก้าครับ มันทำให้เรา ยิงเบาลง
Square the troops away. We're moving.
ไป Ranger
We're on the move. Grab your gear.
เราคือใคร เราคือ Ranger บุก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 มีห้าคนจะ เจ๋งได้เหมือนกัน
All right, ma'am. Let's move out.
ยิง
Get over there!
บุกมันบุกมันบุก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 
Battalion reports a high-level German officer is in the area.
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว
Track him down and kill him.
โอ้โหไอ คือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเฮ้ยบาซูก้าขึ้นมาไงพี่สั่งเก็บไปแล้ว เก็บไป โอ้ยยิงสู้ไอ้นี่ไม่ได้ ยิงสู้พวกไอไอสตอมไพโอเนียไม่ได้ สตุมสตุมไม่สตอม ต้องรุมต้องรุมเราต้องเล่นแบบว่า เดินเป็นหมู่ๆครับมันจะคืออะไรที่ดีงาม ไป ฝั่งนี้ ยิงสู้มันยิงสู้มันยิงสู้มัน เก็บไอ้พวกสตุมก่อน เพราะมันเก่งระยะไกลครับไอ้พวกนี้ไม่ต้องไอ้พวกเพนเซอร์เนี่ยเพนเซอร์ฟอสเซอร์เนี่ยตายเรียบร้อย ยิงมันยิงมันอ๋อยิงไม่ตายพี่ ยิงมันโอเคเสร็จละ อืม เออแล้วก็สร้างอะไรวะมี high level officer ดูก่อนอ่าอยู่นี่ครับ officer มันดินเซอร์อยู่ แล้วก็ไปนี่นู่น
Tank busting Ranger Squad.
Tank Buster หน่วย Tank Buster มันเรียก Tank Buster Tank Buster เลย
Enemy gun position captured.
ยึดได้แล้ว พร้อมที่จะยิงตามคำสั่ง มาสนับสนุนก่อนเลยกันนู่น อู้ frame rate ตกไปแล้ววะเออ frame rate frame rate ใจเย็นกลับก่อน อยู่ดีก็ตก ตกแบบไม่ถงไม่ถามสุขภาพเลย เล่น Ranger ไม่ต้องคิดอะไรไหมครับไม่ต้องปั๊มรถถังครับปั๊มแต่ Ranger ก็พอ เพราะว่า Ranger เป็นอะไรที่แบบปั๊มมารถถังก็สู้ไม่ได้อ่ะ เก็บไป
All right, man. Let's move out. Hey, listen. Watch your spacing.
ไป ยิงนู่นไป ยิงสนับสนุน เดี๋ยวค่อยเก็บ วี ไอ พี มันอ้าว Storm Sturm Pioneer ยิงมันยิงยิงยิง เราเยอะเลยเราจำนวนเยอะกว่า ยิงสู้ ยิงไปยิงไปยิงไปอืม กระสุนอย่าเพิ่งใช้เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวปาระเบิดไม่ได้ คือปาระเบิดไม่ได้นี่เป็นอะไรที่งานงอกมาก
Capture and secure that area. Check the ground for point man out.
สร้างนี่ก่อน มารถพยาบาล
Square the troops away.
ไป
We're moving.
อันนี้ถอยถอยหลังถอยหลังไป ไปบุกบุกตรงนี้มี เอ็ม จี ผมจำได้
Let's move out. Change of plans.
อ้าวไม่มีเว้ย
Point man out.
บุก
Let's move. Square the troops away.
ยิงยิงยิงไม่มี เอ็ม จี ก็สวยไอพวกไอพวกเพนเซอร์มันชื่อเพนเซอร์อะไรวะเพนเซอร์โฟฟิลเลอร์ ยิงนู่นยิงนู่นไปยิงนู่นยิงนู่น ยิงนู่นยิงยิงยิงรุมยิงรุมยิง อ่ะพี่ตายเหรอพี่ตายเหลือคนเดียวนั่นแหละตาย ไม่ต้องกำบังไม่ต้องกำบัง กำบังเราก็มีระเบิดให้ ไม่ต้องกลัวเอาเฮ้ย Ranger ถอยก่อนสองดาว ยิงยิงยิง Heavy truck มาละ เอาแล้วพี่เอาบาซูก้ามายิงทำไม เหมือนกับว่าเวลาหยิบ เหมือนกับเวลาหยิบไป ไอพวกปืนระเบิดขึ้นมาครับมันจะมันเหมือนมัน bug หรือเปล่าวะเนี่ย หยิบขึ้นมาแล้วบาซูก้าติดมือไปด้วยซะงั้นอ่ะ พี่ครับยิงมันตายนะพี่ เออตายอะพี่ เออเรียบร้อยตายแล้ว หยุดยิงประมาณถูกทำร้ายแล้ว เดี๋ยวยิง officer มันก่อน ไปสนับสนุนก่อน มาเรียเรียไปนู่น เสร็จแล้วก็จะเตรียมเตรียมบุกเข้าไปตรงนี้ครับเพื่อไป เพื่อไปรวมตัวกับกองร้อยที่หนึ่ง กองกำลังที่หนึ่ง โอเคเดี๋ยวขอยิง officer ก่อนยิงตรงนี้ใช่ไหมยิงไปเลย ต้องรอ อเมริกาก็มีข้อเสียนะเวลาจะสร้างคนมันต้องอยู่ในธงของตัวเองอะธงโดนตัดก็สร้างคนไม่ได้ฮิวได้อย่างเดียว ไป อืม ประมาณตายแล้ว confirm ตายในหน้าที่ Killing in action เรียบร้อยครับเธอตายแบบเงือบๆเลยเป็นไง officer มันเซอร์จริงๆอะ โอเค Ranger มี supply มาแล้วแล้วกำลังเสริมออกมาเลย มาครับ Tank Buster Ranger คือพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องสร้างครับ ขอแค่ Ranger ดองเยอะๆก็ไม่มีใครสู้เราได้แล้ว เพนซง Panzer ก็มาเถอะ ปืนกลหนักก็มาครับเราปาระเบิดควันได้ โอ้โหเราสร้างโคตรเร็ว เดี๋ยวรอยิงสนับสนุนก่อน เดี๋ยวหันไปนู่นหันไปนู่น พอแล้วพอละหันไปนู่นเลย เดี๋ยวรอยิงสนับสนุนเอา โอเคยิงมันสนับสนุนไป Ranger มาเร็ว Ranger แล้วเรื่องการเข้าปะทะนี่ต้องยกให้ Ranger เหมือนกันเพราะเขามีแบบ มี skill free running ไง เอามาอีก Ranger Ranger มาไปแล้ว อืม มารวมตัวรวมตัว ไปครับรถถังไม่จำเป็นทำไมเพราะเรามี Ranger ไปแปลงร่างได้เอ้ยไม่ใช่ละ โอเคไหนสวัสดีนี่เราเองมีใครอยู่ไหมสตอมโหสองหน่วย แบบนี้ต้องวิ่งเข้าปะทะ วิ่ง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 ปะทะปะทะ ยิงมัน อุ้ยเออทำไมอะไรระเบิดใส่ ยิงมันยิงมันยิงมัน โอ้ยตายตายตายถอยก่อนถอยก่อน ไอ้พวกอ้อมหลังไอ้พวกอ้อมหลัง พวกอ้อมหลังยิงมันยิงมัน อือหืออ้อมหลัง แหมไอไอไอพวกไอพวกเขาข้างหลัง โอเคเรียบร้อย
Hey, listen up. Listen up.
มา Ranger
Change of plans. We're on the move.
เล่น Ranger ไม่ต้องกลัวครับทรัพยากรไอ manpower เหลือเฟือ ไม่ว่ามันจะเด้งชาร์จได้เร็วแค่ไหนแค่มีกระสุนเด้งครับแล้วก็สามารถ สร้าง manpower ได้
Back to full strength.
ไว้เลยที่สุดยอดมาก เราไม่ต้องอัพบาซูก้าครับเพราะแม่งก็ยิงมีบาซูก้ามาอยู่แล้วโอ้โห มัน โอ พี สุดๆอะ ถ้ามีในโหมดแบบว่าไอมีในโหมดออนไลน์เนี่ยคืออะไรที่ โอ พี มากกว่านี้อีกเนี่ย
Point man out. Let's move.
ไป รถพยาบาลเดินหน้า เดี๋ยวกลางเมืองมันจะ Panzer Four เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนฮิวอ่า มานี่ก่อนอัมอัมเบเรต
Let's get this show on the road.
Ranger กำลังเดินมาเก็บบาซูก้าไปไม่ใช้ อุ้ยลืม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  เดินเดินเพลินไปหน่อย ลืมครับ ลืมยิงลืมไอ้สนับสนุนเดี๋ยวมันถ้าเราไม่ยิงมันนานๆมันจะตะโกนว่าอะไรนะว่ารถไอ้มันจะมันจะตะโกนขออ่ะไม่ใช่ว่า โอเคมีปืนกลหนักมีอะไรไหม สวัสดีนี่เราเอง ชาร์จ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  ยิงแม่งยิงแม่ง ยิงนี่ยิงนี่ยิงนี่ยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไปอืม เข้าปะทะเข้าปะทะเข้าปะทะ อู้นั่นไงนั่นโอ้เวนเอ้ย Panzer Panzer ใช่ไหม เอ ที ได้ได้ เอ ที เอาชิบหายตายทั้งหน่วย เอ้ยอย่าเพิ่งตายอ่ะไม่ทันละ เราเสียอ่า infantry พวกเขาถูกจัดการ ยิงมันยิงมันยิงมันเสียไปหนึ่งหน่วยปะ อ่ารถพยาบาลมานี่มานี่ Ranger กับอ่าเรนไม่ใช่ Tank Bus ไม่ใช่ Ranger กับ Tank Buster Ranger Tank Buster มาแล้ว โอ้โห น้อยไปแต่มันยิงไม่ตายเนี่ย มานี่ โอเค พอยของพวกเราละนี่แหละ อ่าบุกต่อเลย เอาไอ้พวกเวรตะไลนี่ออกจากเมืองนี้ซะ เรียบร้อยครับ ยิงสนับสนุนก่อน พวกเราต้องการไอ้ไอ้ arty เวนนี่ตรงนี้ โอเคยิงไป พ้นมาจากไอ้ฮอเวอรีนมาแล้วครับมาแล้วเชอร์แมน เอ สาม แล้วก็มีหน่วยปืนคก ยิงไปยิงไปโอ้โหแล้วจะขอ arty ใช่ไหมเนี่ยเรียกเชอร์แมนมาทั้งสามคัน คือผมยังไม่ไม่ยังไม่มีเรียกอะไรมาเลยเนี่ยนอกจาก Tank Buster Ranger เนี่ย ไป ผมมีรถถังด้วยแต่ซ่อมไม่ได้เสียดาย ขอปะทะ โอ้โหโอ้โหจักเพนเซอร์ คือพี่พี่ครับพี่ครับ พี่ครับคือพี่ทำไมต้องการ artillery เอาเฮ้ยตาย ทำไมต้องการ artillery ทำมะเขืออะไรครับ เดี๋ยวเปลี่ยนยิงก่อน อ่า โอ้วิ่งเข้าบุกไม่ได้ ไปเก็บบาซูก้าเข้าปะทะระยะใกล้ อ๋อมันมีมันมีฟอร์สกา ไอพวกนี้เก่งทุกระยะครับดูดูมันยิงดิโอ้โห แล้วดูพี่พี่เขายิงดิฟอร์สกา ไม่เป็นตัวเผาคนพอๆเรนเจอร์เลย เฮ้ยระเบิดโอ้โหตายทั้งหน่วย
We just lost a unit.
ไอฟอร์สกา ถอยก่อนสู้ฟอร์สกาไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์สกาเราสู้ไม่ได้ มันเก่งทุกระยะ ยิงแรงโคตรเป็นตัวเผาคนฟอร์สกา เขาปะทะ ไอ้หยิบมาทำไมเก็บไป เขาปะทะ ระยะประชิดยิงมัน อืมทำไมเข้ามาปะทะก็ตายครับถึงจะเก่งทุกระยะแต่เราคือ Ranger ไป Ranger บุก Ranger ไปมามามา Ranger Ranger ยิงมัน เราคือ Ranger ไปบุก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  คุณกลหนักเหรอ เราไม่กลัวเพราะเราคือ Ranger ยิง เผามันเผาอืม ยิง
Company taking losses, but we're in good shape.
เออ โอ้โห ขอกอง ร้อยเสียเยอะแล้วเนี่ย
Stop fucking around and show these sons of bitches why we're a go not show unit.
หยุด fucking around หยุดทำหาแล้วเล่าแล้วก็โชว์ความแข็งแกร่งพวกเราซะประมาณนี้แหละ เสียโอ้เสียเสียกองไอ้นี่ค่ากองร้อยไปเยอะแล้วเนี่ยคือเล่นเผามากเกินไปอ่ะ ไปไปไปบุกบุก ยิงมันเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคหมดแล้วมั้ง โหจะมาเสริมอีกเหรอ เอานู่นยิงนู่นไปยิงนู่น
Germans on the run.
เยอรมันวิ่งไปแล้วฮูฟเฟอรีนถูกยึดแล้ว
Houffalize is secure.
โอเค ถ้าพวกพี่แกเอารถถังมาตั้งแต่แรกมันก็จบเรื่องนะพี่ เออกองร้อยที่หนึ่ง ถ้าเขาเอารถถังมาตั้งแต่แรกคือมันจะจบเรื่องเลยนะ น่าจะเอากดข้ามกด enter ไม่ได้เสียคอมมิวนิสต์เต็งไปเยอะเลยอะ แพ้ฟอร์สกา สี่โอ้สิบแปด เออแม่งเอ้ยตัดสบายทุกคน ฟังทางนี้ พวกเราเคลียร์อุปสรรคอันยิ่งใหญ่โดยการไปร่วมมือกับกองกำลังที่หนึ่ง พวกเรามีจำนวนที่เยอะกว่าและตอนนี้มันเป็นตำแหน่งที่ดีในการป้องกันให้พวกเรา จากการมาได้โดยที่ไม่มีผลกระทบอะไรมาก ฉันต้องพูดนะว่าวันนี้พวกนายทุกคนทำให้ฉันประทับใจมากโชว์ความสามารถในการปรับตัวที่แท้จริงที่นี่ ทำอย่างนี้เอาไว้ ในไม่ช้าพวกเราไม่ต้องวิ่งหนีเมื่อเจอกองร้อยฟอกเข้ามา โอเคทุกคนไปพักได้แล้วพวกนายควรได้รับมัน โอ้เป็นอะไรที่โคตรโฉดเลย เดี๋ยวนะ โอ้โหพี่แกไปรวม โอ้โห นึกว่าจะมารวมสองที่นี่จะวิ่งไปไกลทำไมล่ะพี่ เมื่อกี้บทกานี่คือเป็นอะไรที่แบบโคตรโหดเลย ไอไอไอพวกเขามันจะเองมันมันจะเห็นฟักคอมมานีก็วิ่งหนีทันทีเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย Restorus Strong Air Support อันนี้ โอ้ Stay out of sight คืออันนี้ปกติก็ยากอยู่แล้วนะ มี sniper เลย โอ้โห ไปไม่เป็นไรครับ ไอ mission นี้ระดับห้ากังเข็มก็เล่นมาแล้ว ก่อนไป
Need air support?
<laughs> พอไป part หน้าเดี๋ยวเอาแอร์บอสมาเล่น ลาก่อยเด้อไปครับ มุดเซิร์ฟต่อ